สวัสดีครับ วันนี้คุณคือกับผม Enterprise ADI วันนี้ผมจะมาเล่นลิงจ็อกเกอร์สายบรันปะทะกับ แองเจิล ฟิทเธอร์ สายกาวีเอล เริ่ม ให้บรันเริ่มก่อนจั่ว ไลท์ จั่วจบ แองเจิลต่อได้ จั่ว ไลท์ จั่ว วิกชิล โจมตีฮิตเทค ไม่ป้องกันได้เช็ค ดาเมจเช็ค สกิลจั่วหนึ่ง ดรอ ไร จากนั้นคอ โจมตีสายแวนการ์ดได้เช็ค คลิ คิแวนพลังข้าง ดาเมจเช็ค คิพลังแวน 2-4 โจมตีใส่แวนการ์ด ขอ 11,000 ป้องกัน เข้าเทิร์น stand and draw และเป็นอามาทีหลอดไฟเป็นอะไรนี่ สกิลของอามาทีโซบาร์หนึ่ง ซูเปเรียคอ อันนี้แล้วกัน เอาหนึ่งใบไปแปะ เทคตัวนี้ลงสนามเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง พลังคือ3,000เอาดอกเอาดาเมจหนึ่งใบขึ้นมือจากนั้นเลสกิลเช็ค คี ออแวน หมุนกี้ให้แวน ก็ยาคีเอลอีกหนึ่งใบเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งเอาขึ้นมือเอาพี่ครับขึ้นมือรัวๆซูเปเรียคอ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผิดตัว สกิลเช็ค บวก3,000จากนั้นคอนี้ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง ถูกก็ คอเจ้านี่ จากนั้นเทคเจ้านี่ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้ง trigger เอานี่ขึ้นมือแล้วกัน Rescue Check Heal Trigger Heal ได้ ส่งพลังให้ ตัวนี้ 12 โจมตี rear guard ชึบ ชึบ 27,000 กับ2 critical โจมตี vanguard ไม่ป้องกัน drive check ไม่มี trigger damage check 2 damage heal ได้พลัง van โจมตี vanguard 22 ปล่อย จากนั้นก็ turn stand draw และเป็นราชาซากดาวเคราะห์บัน Imaginary Gift Force 1 คอเอโร skill ของ อัลบา soul blast 1ชุบตัวมันเอง เทคเอโรบาร์1คอ เทคบัน counter blast 1 soul blast 1 คลิกกับ heal ของฝ่าย Angel Fighter จะส่งผลตรงข้ามจนกว่าจะ turn ต่อไปของอีกฝ่าย คอ 14 โจมตีใส่ rear guard เอ๊ะตี van ดีกว่า ขอ 10,000 double intercept 21,000 ตี van drive check บาน ไม่มี trigger damage check เทคจัสเบด counter blast 1 draw การ์ด1ใบ บอเรียกการฝ่ายตรงข้าม1ใบ ไว้ตรงนี้แล้วกัน 20,000 โจมตีใส่ vanguard hit text ปล่อย แต่ว่าไม่มีบาร์ดังนั้นจบ turn draw มือกี่ใบวะเนี่ย10 ใบเนี่ยโคตรหนา ride Imaginary Gift Protect คอ blast 1ชุบ จากนั้น Rescue Check จากนั้นเทคของแวนการ์ด เคาน์เตอร์บัสหนึ่ง เทคของกาวีเอลเนาะ เอา damage หนึ่งใบขึ้นมือ หนึ่งใบไปไว้ใต้กอง หิวให้อยู่งั้นไปเลย Double Rescue Check Draw Trigger ส่งพลังให้ตัวนี้ Draw การ์ดหนึ่งใบ Second Check เทคกาวีเอลบวก10,000ทั้งแถวหน้า ขยับนี่มา ทำอะไรต่อได้ไหมจังหวะนี้ คอ เอานี่เข้า โซ เอา drop หนึ่งใบเข้า damage zone 45,000 สองคีตี van ห้าม PG สภาพนี้น่าจะต้องปล่อย คิออแวน ไอ้นี่ยัสโซ 35,000ตี van ต่อ23ขอ15,000ไปอย่างต่ำ ป้องกัน จากนั้น intercept Drive check ไม่มี trigger 19ตีไม่เข้าจบ turn Stand and draw มือค่อนข้างจะหนาเนอะ ใช้เป็นบัน ฟอร์สวัน เทคบันลิงเกอร์ ทริกเกอร์ทั้งหมดส่งผลต่อกันข้าม 20,000ตีแวน ปล่อย คิพลังแวน เทคทำงานโจหนึ่ง โจได้ฮิวอีก บายได้การอีกฝ่ายหนึ่งใบ เอ๊ะ ไม่ได้ต้องบายเกรดสอง สองสองตีแวน ได้หนึ่งเข้า ป้องกัน มิด ไรเช็ค คิออกข้างนี้ มือแทบไม่มีอะไรเล่นสักอย่าง 30,000ตีแวน ขอ10,000เดียว ป้องกัน บานไม่ทำ damage ใส่แทบไม่ได้เลย และเป็นกาวีเอล Imaginary Gift Protect 1 พอบาร์หนึ่ง ซูเปอร์คอเรียกการ์ด Rescue Check ไม่มี trigger จากนั้นเทคของตัวนู้นลงสนาม ทิ้งมือหนึ่งใบ เอา damage หนึ่งใบขึ้นมือเรื่องนี้แล้วกัน Rescue Check ไม่มี trigger กอฟิเชอร์พาเลต เทคแวนบัสหนึ่ง โซบลัสหนึ่ง เอา damage หนึ่งใบขึ้นมือ อีกหนึ่งใบไว้ใต้กล่อง สร้างความเสียหาย2 damage คี พลังให้นี่แล้วกัน ให้นี่ดีกว่า Second Check คีอีกใบ ได้แค่10,000รอบนี้ให้ไอ้นี่ น่าจะพอแล้ว แถมอีกสักใบ ทิ้งมือหนึ่งใบ เอา damage หนึ่งใบขึ้นมือ Rescue Check บวกหมื่นในแถวหน้าจากเทคแวน 55,000โจมตีแวนการ์ด 55,000 2 คิ5 BG ขอชิล45,000ป้องกัน นำนี่เข้าโซ30,000โจมตีแวนการ์ดเทคลาเมโดคอร์บัส1 5 BG ไม่น่ารอด ได้เช็ค ไม่มีฮิลเลย ดาเมจเช็ค โอเค แองเจิลฟิทเธอร์ฝ่ายชนะ มือโคตรจะหนา ก็จบแล้วนะครับ ใครหลงเข้ามาดูก็กด sub กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ